โอ้โห สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องมั่วสั่ว Channel ครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาออกหมายกันมาลุยกัน ขับรถมาครับก็มาเจอหมาย หมายน้ำใหม่นะครับน้ำจาก แม่น้ำลาวนะครับบริเวณข้างล่างนี้นะครับมันเป็นแอ่งนะ แล้วก็น้ำแม่ลาวก็จะอยู่ ตรงโน้นนะครับจุดตรงโน้นแหละที่เห็นไกลๆโน้นนะครับก็จะไหลผ่านไป ข้างไอ้ด้านล่างด้านนี้นะครับทางซ้ายมือผมนี้นะ ก็ไหลไปทางโน้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ทางเหนือเขาเรียกว่า อ่า ร่องน้ำหลงนะครับร่องน้ำหลงนะตรงนี้นะครับก็คือมันเป็นทางเก่าสมัยก่อนนั่นแหละนะครับทางเก่าของมันก็อยู่ทางนี้นะครับ อ่าตอนนี้คือทางน้ำมันเปลี่ยนไปนะครับก็เลยตรงนี้ก็ ก็เลยจะเป็น อ่าทางน้ำหลงนะครับก็จะเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ปกติเขาเอาตะข่ายมาดักนะครับตรงนี้นะปลาจะไม่ขึ้นนะครับ น่าจะทิ้งช่วงไปนะครับไม่ได้ไม่ได้เอาตะข่ายมาดักปลามันก็เลยขึ้นนะครับเป็นปลานิลนะครับของแม่น้ำลาวนะครับไม่ได้มีอ่างเก็บน้ำไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นนะครับ คือเป็นน้ำที่แบบ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เพิ่มเดี๋ยวก็ลดนะครับจะไม่มีน้ำนะครับก็จะมีแค่ เล็กน้อยนะครับปกตินะ นู่นครับเป็นฝูงเลยห้าหกตัวไปครับไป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 เดี๋ยวเรา ลุยกันครับ รับรองว่าสนุกและมันแน่นอนครับผู้ชมอย่าลืมติดตามนะครับไปครับลุยกัน โดน โน่นครับ ลากไปโน่นละ เข้าพงหญ้าอีกแล้วมั้งเนี่ย โอ้ ดึงอีกนิดเดียวก็จะขาดแล้วนะครับน่ะ นั่นว่าแล้วได้ทีละสอง โอ้ ทีละสองครับท่านผู้ชม ไอ้กลัวตัวบนนี่แหละตัวเล็กนี่แหละกลัวมันจะ เนี่ยเนี่ยตอนนี้นะ ไอ้ที่กลัวคือกลัวมันขาดนี่แหละ มันโดนกิ่งไม้เนี่ยมันติดกิ่งไม้เนี่ยครับ เออ นั่นติด โอ้มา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  มามาลูกอย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ตกตกข้างร้านครับท่านผู้ชมโอ้ยห่าวเงย โอ้ โอ้ ไอ้เหยียบไอ้ ตอ เหยียบตอไม้ครับตอไม้หัก โอ้อะไรวะ โอ้ โอ้ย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 แย่แย่เลยแย่เลย โอ้ย โอ้ โอ้อย่างลึกเลยครับท่านผู้ชม โอ้ โก ทำไมมันซวยอย่างนี้วะ โอ้โห หนามไอ้นี่เต็มไปหมดเลยครับ โอ้โหล่วง ดีนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บนะ ไว้นี่ก่อน ไปดูปลาก่อน ปลามันติดอยู่ฝั่งโน้นนะครับ สงสัยต้องหาไอ้นั่นก่อน หาที่หลบก่อน เดี๋ยวรอฝนซาเมื่อไหร่เราก็ ค่อยมาลุ้นกันใหม่ครับ ดูครับมาโน่นละ โน่นครับ เมฆดำมาเลย โน่น ทางนี้ก็มาครับนี่ ตกทั่วแล้วตอนนี้ ไปครับไปหาที่หลบก่อน โอ้โดนครับท่านผู้ชม นึกว่าไม่โดน โดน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  โอ้ย ทำไงวะ ดึงนี่ขาดแน่นอนครับ เสียไปนี่ก่อน หาทางลงก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อน ไม่รู้ว่าจะลงยังไงเนี่ย ลงได้เหรอ ยืมก่อน ต้องใช้แพแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่าแพอันนี้ โอ้แน่นตึ๊บเลย โอ้ยได้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวก่อนหาไม้ก่อน ได้หรือเปล่าวะ เออน่าจะได้น่าจะได้ ทำไมเหมือนมันจะจมวะเนี่ย ดูเหมือนมันจะจม โอ้ เฮ้ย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 เข้าต่อเข้าต่อ เอ้ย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 หลบหลบหลบเออ โอ้ ลักทุเลชิบหาย แต่รู้สึกว่าแพนี้มันหนักนะเหมือนมันจะ ไม่ค่อยลอยครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวก่อนดูก่อน สายผมก็อยู่นี่แหละสาย พี อี ดูว่ามันติดอะไร มันติดหญ้านี่แหละไม่ได้ติดอะไรหรอกนะครับ เออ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 อย่าล้มดิเลยล้มดิลูก โอ้โหอย่างแน่นเลยครับ จะเข้าไปยังไงล่ะเนี่ยคนเนี้ยอย่างแน่นอย่างแน่น ติดอะไรตรงไหน เอ้ย โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ย ตาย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  โอ้ยังอยู่ยังอยู่นี่นี่นี่ ไอ้นี่ยังอยู่เลยครับลูกดอก โอ้ยังอยู่ ก่อน ปลาขึ้นมาก่อน โอ้ โอ้โหกางเกงก็จะขาด โอ้ยติดอะไรวะ เออนี่นี่นี่ โอ้ยเกือบหลุดเลยครับท่านผู้ชม ติดที่กิ่งหนึ่ง อือ ดูครับท่านผู้ชม โอ้ยขึ้นมาแล้วตัวเบ้อเริ่มเลย ดูดูดู ไปครับขึ้นฝั่งกัน โลกว่าแน่นอนนะตัวนี้นะ โอ้ย อ๋อโอเคครับดู อย่างอ้วน โอ้ยผูกก่อน โดนโอ้โหดูสายวิ่งครับ โอ้ ยังโหด โอ้ เอ้ยมันจะเข้ามันจะเข้าพงหญ้า ต้องรีบหมุน โหจะเข้าฝั่งจะเข้าฝั่ง นู่นครับ เข้าฝั่งเข้าฝั่ง เนี่ยผมว่าแล้วติดอีกแล้ว เอ้ย นั่น เอายังไงอีกแล้วเนี่ยนี่ โอ้ติดอีกแล้วครับท่านผู้ชม เบื่อมากเลย เดี๋ยวจะหาตะขอก่อนครับ หาตะขอแป๊บหนึ่ง นี่ครับท่านผู้ชม สวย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  สวยงามงาม นี่ โอ้น่าจะประมาณ กิโลกิโล นิดๆนี่แหละนะครับน่าจะโลสองโลสามได้ นี่ โอ้สุดยอด เก็บกันครับ นี่ นัดสุดท้ายดันไม่โดน ปลากำลังขึ้นครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ฝนตกนะ เออไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยว่า จะเดินทางกลับบ้านเลยนะครับ เอาไว้วันถัดไปครับหมายตรงนี้นะ มีแก้ตัวแน่นอนครับ รับรองว่าสะใจแน่นอนหมายนี้ปลาขึ้นนะครับปลาขึ้นเพียงแต่ว่า ฝนไม่เป็นใจแค่นั้นเอง ก็ถือว่าเป็นหมาย หมายดีหมายหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีคนมาดักตาข่ายนะ แล้วก็ไม่มีคนมา ทำอะไร ทำอะไรหมายตรงนี้นะครับ ก็ น่าจะได้สนุกไปอีกอีกนานเลยครับ หมายตรงนี้นะ ส่วน ยอดปลานะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันที่รถมอเตอร์ไซค์ผมนะครับ เพราะว่ามีส่วนหนึ่งที่ผมเอาแขวนไว้นะครับ เอาแขวนไว้ตรง รถมอเตอร์ไซค์นะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เผื่อ มีคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดจากทางช่องมั่วซั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกัน วันถัดไปครับ ณ หมายตรงนี้ วันนี้ทางผมเองก็ต้องจากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปครับ สรุปปลากัน นี่ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ยังเหลืออีกส่วนหนึ่ง ไปแขวนไว้ที่รถนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูยอดทั้งหมดกัน ไปครับ โอ้ ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แจมแจม ไปก่อน ไม้ไว้ก่อน เอ้ย เอาครับ เดี๋ยวมาดูยอดเอ่อทั้งหมดใกล้ๆกันเนาะ นี่เลยนะครับ ยอดอ่าสำหรับวันนี้นะ ก็ได้อยู่สี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่